ของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหน่อยจ้าบของแท้
5 4 3 2
ฮะ คำถามแรก
เดินได้เลยเดินได้เลยค่ะ
ได้เลย
เดินดีๆนะคะ
50% ค่ะโรงแรม
เอาเยอะเหรอโรงแรมไม่จบเหรอ
ไม่จบยศ
ใน IG กูเห็นอะไร
เห็นอะไร
ไอเล็กใครให้กูพูดไหม
เห็นเหรอ
เห็น
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วไง มันสนิทกันมานานแล้ว
ก็คือรู้สึกกันมานานแล้วเดินได้เลย
ใช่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 ตรงนั้นดิห้องน้ำอยู่ตรงนั้นใช่
เออ ต้องใช่ตรงนู้นมีห้องน้ำด้วยค่ะพี่
มึง
ทำไมสั้นเหรอสร้างตัวเอง
แต่ว่าเธอทรงนี้ดีฉันพูดตั้งแต่แรกแล้วทรงนี้ดีใช่
ดีปะ จริงแต่วันนี้มึงสวยมากเอาจริง
เอาดี
จริงวันนี้คือสวยภาพรวมหน้ามันเข้าที่กระชับหมดคอเคอหุ่นเหินมันสับไปทำที่ไหนอ่ะ
ลาลิสาคลินิก
วาย คลินิกเขาดังนะ เขินๆเนาะ เอาสิไม่เขินมึงก็โปรโมทดู
มันต้องเริ่มยังไงอะโปรโมทคลินิก
แล้วก็บอกอ๋อใช่ค่ะจีน่าแบบเปิดคลินิก
เอาใหม่ใช่ไปคลินิกนะคะลาลิสาคลินิก
เออ
Peachkyky เนี่ยก็คือไป
ไปใช้บริการ
ใช้บริการบ่อยใช้บริการคลินิกเสริมความงาม
เออ ใช่ เออ
มาดูแบบเดี๋ยวมาดูแบบแปลก
เออไปถึงมาจับทำคลินิก
อุ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มึงสัมภาษณ์กูแบบเป็นทางการแล้วมีความรู้แล้วดูมีสาระอุ้ยตั้งตัวไม่ทัน
เออ เครียดเลยเหรอ
เครียดเราแตะเลข3แล้วนึกออกไหม
เออใกล้ไปละใกล้ละใกล้ละ
มึงก็ไปก่อนกูอะ
ไปพร้อมกันกูไม่ไปคนเดียวหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกัน
ถ้าฉันจะล้มเธอก็ต้องล้มไปกับฉัน
ไม่เป็นไรถ้ากูจะล่ม ก็ไม่เป็นไรนะ
กู ก็กลางฝนเพราะกูมีร่ม
เอ้าก็ได้ฝนตกกูอยู่ในร่มจึงจะออกไปจากฝนทำไมอ่ะ
มึงไม่มีร่มค่ะกูมีร่ม
กูไม่พกร่มค่ะมันหนักนะเล็กลงจริงนะ
อ๋อแต่หน้าเล็กลงเพราะว่าผอมลง
เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
จริงๆมันก็อยากกินแต่ว่ามันกินไม่ลง
มันเป็น feel แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
มันก็แบบเซ็งๆหน่อยๆ
แหล่งข่าวนะเขาบอกว่าพี่จีน่าบอกว่ารู้อย่างเงี้ยทำธุรกิจนี้ตั้งนานแล้ว
มึง
ฮะ
แหล่งข่าวเนี่ยก็คือกูโทรบอกมึงแหละ
อ๋อโอเค
เรานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน
อ๋อที่มีพี่คนนั้นเข้ามาด้วย โอ้
กูยังไม่ได้พูดเรื่องมึงเลยนะ
<laughs> เรื่องกูไม่มีใครอยากรู้หรอกเขาอยากรู้เรื่องมึงกัน
ขอโทษค่ะ FC เธอเยอะมากในช่องฉัน
จริงเหรอ
บอกช่วยเมาเธอหน่อยคุณพีชกีกีที่เป็นเพื่อนพี่จีน่านี่เขาเป็นคนแบบนั้นจริงไหมก็เลยตอบไปว่าใช่ค่ะตัวจริงมากกว่านั้นอีก
เออ มึงไม่ปกป้องกูเลยว่าอ๋อไม่ค่ะเขาการแสดงอะไร
แล้วมึงปกป้องกูเหรอคำถามเมื่อกี้
ทำไม
เห็นปะ
มีอะไร
เห็นปะ
เออ
ฉันแบกความหลังเธอไว้ไอ้ฉันแบกความรักเธอไว้พูดผิดพูดถูกพูดม่วง
มึงขอนะเล่นครั้งเดียวแล้วไม่ต้องเล่นกับใครอีก
อีจีน่า แต่เรื่องมันยาวอ่ะ
อ่ะนั่งเล่า แล้ว
อ้าวไม่แต่ว่าประเด็นคือคนรู้ว่าเราติดแอลเราดื่มทุกวัน
ก็ถึงบ่อยไปใส่ปาร์ตี้
คือฉันไม่ใช่สายปาร์ตี้คือไม่ออกไปข้างนอกแต่ว่าดื่มอยู่ในแบบสถานที่บ้านอะไรเงี้ยบ้านเพื่อนบ้างบ้านฉันบ้านอะไรเงี้ยตันตกลงไปแบบ8-9อ่ะ
ใช่ อุ้ยเอาน้ำต่ำมาก
ใช่ แต่นิสัยไม่ต่ำอย่าทำหน้าอย่างนั้น
มาทำตัวให้สูงขึ้น อย่างนี้ดีนะฮะ
เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิด
เพราะว่าเราโสดเพราะอะไรผิด
ใครจะเหมือนมึงล่ะมีเป็นร้อยน่ะในสองคนอยู่นั่นน่ะให้แพนกล้องไหมล่ะน่ะ
เออ กูตอบเขาตลอด
โอ้
<laughs> พอแล้วมั้ง
ว่าแล้วว่าทำไมถึงอยากผอมอยากหุ่นดี
ไม่เกี่ยวเราผอมเรื่องสุขภาพ
เออแต่น้องคนนั้นยังอยู่ปะ
น้องเขาโด่งเขาดังไปแล้วป่ะครับ
มึงพูดเองนะ
ก็มึงน้องเขาเหมือนกัน
มึงรู้ป่ะตอนที่มึงบอกกูอ่ะ กูช็อกนะว่าแบบเฮ้ย
เออ เออสิ
ไอ้การพูดต่อเดี๋ยวเพื่อนพูด
มึงพูดกูพูด
เออมึงเอาเหอะแล้วแต่เลย ไม่ต้องให้กูร่ำรวยแล้วมั้งชาติเนี้ยต้องขอบคุณนายเอ็นด้วยนะคะที่แบบ
ได้ค่ะ
สัมภาษณ์เราตลอดเลย
ใช่ก็มีอยู่สื่อเดียวแหละที่สัมภาษณ์ขอบคุณมากค่ะ เก็บเลย เอาเก็บสายเก็บสายม้วนสายให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาเก็บพันให้ตากล้อง พันให้มันเรียบร้อย พี่แจ๊คเสร็จแล้ว ฮะ
ยังไม่ได้กด record
เอาเหรอ
ไม่ได้กด record เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ถ่ายไปแล้วได้สัมภาษณ์เพื่อนไปแล้วโอเค ใช่เอา feel สัมภาษณ์เอา feel ไงเอางานภาพ
ไม่ก็นึกว่ายืนคุยกัน
เอางานภาพ
ก็เลยไม่ได้กด
เป็นงานภาพไม่ได้กด
ยังไม่ได้กด record